เป้ใบนี้น่าจะเป็นเป้เดินป่าคู่ใจใบใหม่ของผมครับ มันคือ Zulu 55 จาก Gregory เป็นเป้ ลูกหลาน ของ Z Series ของ Gregory ที่ผมใช้มานานปี นะครับ ตัวใหม่คือ Zulu Jade ของผู้หญิง Zulu ของผู้ชาย ตัวนี้พัฒนาขึ้นมาจาก Z40 Z45 ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ พัฒนาขึ้นด้วยวัสดุที่ใหม่ขึ้น การออกแบบที่ทำให้แบกสบายขึ้น ในหลายๆส่วนเลย ลองมาดูกันครับ ระบบหลังก็เป็น Cross Flow DTS แต่ว่าพัฒนาให้ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับ เจ้า Cross Flow DTS เนี่ยที่ใช้มาใน Z 40 55 65 เนี่ยมีข้อเด่นก็คือว่า โครงเหล็ก ไขว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเป้มีโครงเนี่ย จะปรับตัว ให้แข็งขึ้น มันจะถูกดึงให้แข็งขึ้นนะครับ เมื่อน้ำหนักที่บรรจุในเป้เนี่ยมากขึ้น เราก็จะไม่ต้องกังวลนะครับ ของการยุบตัวของเป้อาจจะเคยเจอมา ผมเคยเจอมากับตัวเองที่ มีเป้โครงเหล็ก เรายัดของเยอะๆหนักๆเข้าพอเดิน หรือว่าอัดมากเข้าเป้จะแอ่นมาดันหลังเรา ไม่เกิดขึ้นกับ Cross 4 DTS นะครับ Cross 4 DTS เป็นเป้ที่มีน้ำหนักเบา โครงเบานะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่นี้พัฒนาให้มี ส่วน padding หรือโฟมรับน้ำหนักเนี่ย ที่ ค่อนข้างหนา Shoulder Harness เนี่ยก็ปุด้วยโฟมที่หนาขึ้นทำให้แบกสบาย เจาะรูพรุนนะครับทำให้ถ่ายเทอากาศได้ดี Lumbar Pad ตัวรับน้ำหนักที่สะโพก Hip Belt นะครับเข็มขัดพวกนี้หุ้มด้วยโฟม ที่มีความนุ่มนวลแล้วก็หนา ถ่ายเทอากาศได้ทำให้เป็นเป้ที่แบกสบายมาก และแน่นอนระบบหลังนี้ Cross 4 DTS ถ่ายเทน้ำหนักได้ดีเยี่ยมครับ น้ำหนักเมื่อเราปรับเป้ได้ถูกต้องแล้ว น้ำหนักจะลงที่สะโพก ไม่มีการเจ็บไหล่เลย สายสะพายหรือ harness นี่เป็นสิ่งที่พัฒนาขึ้นเยอะมากครับ เทียบกับรุ่นก่อนๆของ Gregory มันสะพายสบายมากนะครับ ด้วยวัสดุสมัยใหม่ที่เป็นโฟมนิ่ม น้ำหนักเบาและถ่ายเทอากาศได้ดี สามารถจะปรับนะครับตัวรัด harness นี้ ให้ตึงให้หย่อนแค่ไหนสูงต่ำได้นะครับปลดออกก็ได้ ตรงนี้มีตะขอสำหรับเกี่ยว ท่อน้ำจาก ถุงน้ำที่อยู่ในเป้นะครับ มาเกี่ยวไว้ตรงนี้ได้ ระบบหลัง Cross 4 DTS ของ Zulu และ Jade เนี่ยเป็นระบบที่เราเรียกว่า ventilation pack นะครับ ก็คือสังเกตดูนะครับ จะมีช่องเนี่ยที่ผมเอามือสอดเข้าไปเนี่ย เป็นช่องว่างระหว่างหลังเรากับ backpack ทำให้ อากาศสามารถจะถ่ายเทได้ เหมาะมากสำหรับการเดินป่าในพื้นที่ร้อนอย่างบ้านเรา เมื่อปรับเข้าที่นะครับ น้ำหนัก ก็จะลงที่สะโพก อีกอย่างหนึ่งที่เด่นมากสำหรับตระกูล Z มาเดิม แล้วก็มาถึง Zulu เนี่ย ก็คือเป็นเป้ที่ ให้การทรงตัวดีมากนะครับ เราเดิน เราเหวี่ยงอย่างเงี้ย เป้จะไม่ได้เหวี่ยง ทำให้เราเสียการทรงตัวเลย เหมาะมากสำหรับการเดินป่าที่ต้องปีนป่าย มุด ปีนข้ามสิ่งต่างๆ ในเส้นทางเดินป่านะครับ กระเป๋า สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาของ Zulu อีกอย่างหนึ่งก็คือกระเป๋าด้านหน้าครับ เพื่อจะรองรับความต้องการของคนยุคใหม่ ที่ต้องมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นโทรศัพท์นะครับ กระเป๋าข้างนี้ก็เป็น กระเป๋าที่เป็นวัสดุที่ค่อนข้างกันน้ำกันฝนละอองฝนได้ ข้างนี้นะครับก็เป็น ตะข่ายรูพรุนสำหรับใส่ของที่อาจจะเปียก หรือว่าไม่ต้องกลัวกันไม่ต้องกลัวเปียกนะครับ เช่นอันนี้ผมก็ใส่ multi-tools ใส่ ยากันแมลงที่ต้องหยิบระหว่างเดินนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องที่เราหยิบระหว่างเดินกัน ด้านบนของเป้นะครับ ก็มีกระเป๋าสำหรับหยิบของที่จะต้องใช้ระหว่างทาง เช่น ผมมีไฟฉายคาดหัว มี มีดพกสักเล่มหนึ่ง แปรงสีฟัน ยาสีฟันนะครับ ไฟฉายมือถืออีกสักอันหนึ่ง ที่โยนไว้ตรง กระเป๋าตรงนี้ ซึ่งสามารถจะหยิบใช้ได้โดยที่ไม่ต้องรื้อเป้ใหญ่ เปิดมานะครับ ข้างใน ก็จะมีช่องลับอีกหนึ่งอัน สำหรับเก็บอาจจะเป็นแผนที่ หรือว่าเอกสารเวลาเราเดินทางอาจจะเป็นพาสปอร์ตอะไรซ่อนไว้ในนี้นะครับ ด้านในมีช่อง compartment ใหญ่ที่เปิดได้อย่างรวดเร็วนะครับ ใส่ของโหลดจากด้านหน้า ปิดได้อย่างรวดเร็วนะครับ ช่องหน้านะครับ สามารถจะเปิดได้กว้าง เข้าถึงของได้ง่ายนะครับ ของชิ้นใหญ่ๆ หยิบจับจัดของ ได้ง่าย แล้วก็ปิด ไม่ต้องกลัวซิปนี้จะแตกมีปัญหานะครับ เพราะว่าซิปเนี่ยไม่ได้ รับน้ำหนักการดึง เรามีสายรัด ที่เราเรียกว่า compression strap ที่เป็นตัวรับน้ำหนักอยู่ด้านนี้ ช่องด้านหน้านะครับ ก็อาจจะเป็นช่องที่เราอาจจะหยิบใช้ในระหว่างที่เราหยุดพัก เช่น เครื่องกรองน้ำอาหารกลางวัน เสื้อฝนนี่นะครับ ผมก็ใส่เนี่ยเครื่องกรองน้ำไว้ นะครับ มีอุปกรณ์อย่างอื่น ถุงกันน้ำถังน้ำต่างๆ ที่เราจะหยิบใช้ระหว่างพักกลางวันนะครับ หรือพักระหว่างทาง ด้านล่างนะครับ ของ ช่อง main compartment เนี่ยสามารถจะเปิดได้ นะครับ ตรงนี้ที่จริงมีแผ่นกั้นที่เราจะกั้นไว้เพื่อจะใส่ของด้านล่างอาจจะเป็นรองเท้าหรือถุงนอนหรืออะไรก็แล้วแต่ข้างล่างได้ แต่ผมเปิดออกเพื่อให้เป็นช่องเดียวกัน เปิดด้านล่างเราสามารถจะหยิบของจากข้างล่างได้ด้วยนะครับ เจ้า Zulu นี่ ทุกใบนะครับมี rain cover มาในตัวอยู่ในช่องนี้นะครับ หยิบออกมาก็จะมี rain cover ที่จะคลุมเป้ กันเปียกกันเปื้อนได้ในระดับหนึ่ง สายรัดด้านล่างนะครับเป็น compression strap เหมือนกัน ถ้าเราใส่ของเยอะๆรัดให้มันแน่นเข้ามา ของน้อยก็รัดให้เป้เล็กลงได้นะครับ compression strap ตัวนี้อาจจะมัดของด้านนอกนะครับ เช่นว่าเรามีผ้าพลาสติกสำหรับไปปูนั่งในแคมป์ เก้าอี้เล็กๆหรือว่าแผ่นรองนอนที่แบบเป็นโฟมที่ไม่ต้องกลัวมันจะทะลุ เราก็มัดไว้ข้างนอกเป้ได้นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็สามารถถอดออกได้นะครับ compression strap ตัวนี้ถ้ารู้สึกว่ามัน เกะกะ ไม่ได้ใช้ ก็ ถอดเก็บได้ทั้งคู่นะครับ ด้านข้างนี้ก็เป็นที่ใส่ขวดน้ำนะครับที่สามารถจะใส่ขวดน้ำได้ทั้งสองข้างนี่ผมก็ใส่ขวดน้ำมาอันนึงขวดน้ำมันสำหรับเตามา ด้านหน้านี้นะครับมี ห่วงสำหรับ ใส่ อาจจะเป็นไม้เท้าเดินป่าขาตั้งกล้องนะครับ เราสามารถจะมี ใช้เจ้าห่วงสองอันนี้รัด ไม้เท้าเดินป่าขาตั้งกล้อง หรืออุปกรณ์อื่นๆ ข้างนอกนี้ได้นะครับ ด้านข้างก็จะมี สายรัดนะครับหรือ compression strap ที่จะรัดให้ตัวเป้เนี่ย แน่นแล้วก็น้ำหนักเข้ามาอยู่ใกล้หลังเรามากที่สุด ทั้งสองข้างข้างละสองเส้น เป้ Zulu และ Jade จาก Gregory ครับเป็นเป้ตระกูลใหม่ ที่เหมาะมากสำหรับการเดินป่า ในบ้านเราหรือต่างประเทศ ที่เราจะเดินสัก3วัน5วัน ที่ต้องการเป้ที่แบกน้ำหนักในช่วงสัก10กว่ากิโล15-16กิโล นะครับเป้ที่คล่องตัว ที่จะต้องปีนป่ายมุด ปีนข้ามลุยน้ำ เป้ที่ถ่ายเทน้ำหนักได้ดีมากสไตล์ Gregory นะครับแบกไปไม่มีปวดหลังปวดไหล่ คล่องตัว เสถียรมากนะครับ แกว่งปีนต่างๆเนี่ยไม่ทำให้เราเสียการทรงตัวเลย เป็นเป้ในดวงใจสำหรับการเดินป่าใบใหม่ของผมแน่นอน ผมไปแล้วครับ